แบรนด์ของเรานะคะ อ่านว่า Arm Lips นะคะ กดสั่งฝากพี่กระทิง ไม่เป็นไรค่ะ แล้วอ่ะกูอ่านไปแล้วด้วยอ่ะ
ไปต่อมาไหนไหนไหนถึงไหนแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาบูทบูทบูทเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่เป็นไร
มาใครเอากี่แท่งไหนดูซิ
แทบสำลักไม่ค่ะ
ผิดเป็นครูค่ะ
พี่ปกติมากเลย นะคะ เสียงกุมารใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เอาเป็นว่าซื้อให้ตัวเองดีกว่า
กล้องชัด
อย่าไปซื้อฝากใครเลย รักที่ดีคือรักตัวเอง เอาอย่างนี้ดีกว่า นะขั้นเลย เธออย่าทำให้ฉันโปะ ห้ามพิมพ์คำนี้เข้ามา โอเคไหม
เออ เออ
มันอ่านไปแล้วหัวแบบหัวเรื่องมันไปแล้ว โอเคไหมไอ้คำนี้คือคำต้องห้าม เราห้ามพูด
นะคะ
อืมนะคะ
ห้ามพูด ใครพูดมาบล็อกเลย
เออ
นี่
นี่นะคะ
บล็อกเลย